สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณในการกดติดตามและเลือกซื้อรถดีๆ ผ่านช่องทางจากเราครับ วันนี้ SUV คุณภาพกับ Mercedes-Benz GLA 200 1.6 Auto ปี 2015 มาแล้วที่ช่องของเรากับราคาใหม่ ปรับใหม่ ร้านปรับให้เข้าถึงง่ายครับ จากราคาเดิม 800,000 กลางๆครับ วันนี้เอาไปเลยครับ กับ 799,000 บาทเพื่อนๆ คุณได้ตัว 200 คันนี้ ยกสูง SUV จากโรงงานสวยๆ เบนซ์อีกต่างหากนะ มันคุ้มมันหล่อมันพรีเมียมครับ เอาไปใช้เลยเพื่อนๆ ราคารถญี่ปุ่นนะฮะ โอ้โหครับ ตอนเป็นป้ายแดงล้านปลายครับ เกือบ 2 ล้านวันนี้จัดไปครับ 799,000 บาท เครดิตดีออกรถ0บาทครับ โอ้โหครับ ราคานี้ผ่อนเบาๆ สบายๆเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ราคาเหมือนรถอีโคคาร์ตัวท็อปนะฮะ โอ้โหครับ รีบเลยครับเพื่อนๆ สนใจนะฮะ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกครับ เฮียใจดีครับ มีทีมงานดูแลเรื่องการจัดไฟแนนซ์ทุกอย่าง ดูแลทุกขั้นตอนบริการหลังการขาย รับประกันทุกอย่างให้อย่างดีเยี่ยมครับ วันนี้ปรับราคาลงมาทำให้น่าสนใจมากๆครับ ในตลาดขายกันอยู่ 800,000 ปลายๆเลยนะเพื่อนๆ รีบจัดเลยครับ 0885845375 และที่สำคัญครับ ไมล์ 80,000 กว่ากิโลครับเพื่อนๆ